SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่2นะฮะเบรกนี้ครับยังเหมือนเดิมครับยังมีข่าวสารมาฝากกันเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วก็มีภาพบรรยากาศงาน
ครับ
ทำบุญวันเกิดค่ะ คุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพปากเกร็ดบ้านเด็กชายนนทภูมินั่นเองค่ะ
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเป็นการทำบุญวันเกิดอายุครบรอบ 32 ปีของพี่ยุ้ยจิรนันท์หน้ายังเด็กอยู่เลย
อืม ครบ ถูกต้องแต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวครับคือวันเกิดเนี่ยจะรู้เลยว่าใครที่เป็นคนพิเศษแล้วก็ใครที่เป็นคนสำคัญด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มีพี่ทันธนากรของเรามาร่วมทำบุญด้วยแถมยังมี
ถูกต้องครับ
เรียกว่านักแสดงหลายๆท่านที่อยู่ในสังกัดสปีดวันของพี่ยุ้ยเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วย ก็เลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงขออภัยค่ะเลี้ยงอาหารเย็นเด็กๆเพราะว่าเนื่องจากพี่ยุ้ยเขาติดงานก็เลยได้เป็นอาหารเย็นแทน
อืม ครับ ครับ เนาะสวยด้วยแล้วก็ใจบุญด้วยนะครับ
ก็เอาขนมนมเนยเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยให้เด็กๆเขามาร่วมสนุกกัน
ครับ
ก็ไหนๆก็เจอพี่ยุ้ยกับพี่ทัน
อ่ะ
ทั้งคู่ละ
อัปเดตซะหน่อยละกัน
อัปเดตสักนิดนึงว่า
นะครับ
วันเกิดเนี่ยเรียกว่าพี่ทันเนี่ยมีอะไรพิเศษให้หรือเปล่าคะ
เออนะฮะ
แล้วก็เตรียมวางแผนยังไงบ้างก็เรียกว่า32ปีแล้วอายุเนี่ยวางแผนในการดำเนินชีวิตยังไงไหมเดินสายทำบุญกันหรือเปล่าพี่ทันมีของขวัญอะไรให้กับพี่ยุ้ยไหมพี่ทันเนี่ยรู้สึกว่าจะซื้อของอะไรสักอย่างเป็นของขวัญให้พี่ยุ้ยเนี่ย
ครับ อืม เดี๋ยวรอคุณยุ้ยตอบแล้วกัน
request เองหรือว่าเขาซื้อให้เองแล้วก็เห็นว่าตอนนี้เนี่ยจะสร้างบ้านร่วมกันด้วย
นั่น
พอบ้านเสร็จเนี่ยจะมีข่าวดีจะแต่งงานกันเลยไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดใช่ค่ะ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเหมือนกับว่าได้เป็นการทำบุญอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นความสุขทางใจแล้วก็จริงๆเราต้องขอบคุณมากๆที่พี่ๆมาวันนี้สละเวลามาแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงวันนี้ก็มากันเยอะแยะเลยจริงๆแล้วแถวนี้เป็นสถานที่ที่มาบ่อยมากแล้วก็มาที่เด็กพิการก่อนแล้วเดี๋ยวอย่างวันเกิดพี่ทันเดือนหน้าเนี่ยเราตั้งใจว่าจะไปบ้านพักคนชรากัน
เดือนหน้าครับ อย่างที่บอกว่าเรามาได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆ เราก็มีความสุขเราก็ดีใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ ครบรอบ สาสอ
<laughs> อะไรนะ
สาสิสอ ยังน้อยอยู่ มันเป็นการเริ่มต้น วางแผนยังไงตั้งใจว่าอธิษฐานขอพรก่อนนะคะว่าปีนี้ก็จากนี้ไปขอให้ชีวิตเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่งานที่ดีๆมีแต่คนที่ดีๆมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นยุ้ยคิดว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหลังจากนี้ไปยุ้ยก็จะคิดแต่สิ่งที่ดีๆเชื่อว่ามันต้องดี
เดินสายทำบุญอะไรกันไหมคะวันนี้ทั้งวัน
เดินสายทำบุญวันนี้ตั้งใจจะทำบุญอันดับแรกเลยก็คือกราบขอพรที่พระที่บ้านก็คือมีแม่มียายที่เราเคารพนับถือและยุ้ยก็คิดว่ามันเป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ทำบุญค่ะทำบุญเท่าที่จะทำได้
พี่ทันค่ะมีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
ครับ ของขวัญแล้วครับ เราให้รวบยอดไปแล้วครับตั้งแต่ปีใหม่ยัน <laughs> นั้นเกิด ก็มีให้แล้วก็มีให้ไปแล้วครับ
ค่ะ ให้แล้ว
เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า
ปีนี้เป็นกระเป๋า
แบรนด์เนมไหมคะ
ก็ไม่ได้แบรนด์อะไรมากขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า
ป้าดา
<laughs> ป้าดา
พี่ยุ้ยเป็นคน request เองหรือว่าเขาเป็นคนเลือก
ให้ ทันจะเป็นคนที่ซื้อของให้ตลอดแล้วก็ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วก็วันเกิดเนี่ยขอเขามา2ใบแล้วเขาก็ซื้อให้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ยุ้ยอยากได้เขาก็เลยแบบว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วกัน
ปลื้มไหมคะกับของขวัญชิ้นนี้
ปลื้มค่ะจริงๆแล้วซื้อเองได้แต่ว่าพอทันซื้อให้มันมีคุณค่าทางใจ ก็อ้อนตลอดก็ขอให้ทันซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วปีนี้นอกจากกระเป๋าแล้วอยากได้อะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
ไม่อยากได้อะไรแล้วอยากเก็บเงินเพราะว่าจะช่วยกันเก็บเงินจะได้เอาไว้สร้างบ้าน
จะบอกปีนี้ก็คงจะสร้างบ้านกันนะครับคงสร้างบ้านคือเริ่มปรับที่แล้วเริ่มปรับที่เริ่มเอาถมดินเริ่มอะไรแล้วครับ
ค่ะก็จะร่วมกันสร้างช่วยกันเก็บเงิน
ครับ
เป็นเรือนหอ
อยากให้เป็นแต่ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่า <laughs> ก็อยากให้เป็นก็อยากให้มันเป็นอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งงบไว้เท่าไหร่
โหตั้งงบไว้ไม่อยากจะตั้งเลยเพราะยูเชื่อว่าถ้ามันเป็นบ้านของเรามันต้องบานปลายแน่นอนแต่ว่าตอนนี้คล้ายๆกับว่าเราจะเริ่มปรับที่แล้วก็สร้างสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นไปได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่นั่นก็ยังไม่มีคนไปอยู่ ที่สระบุรีค่ะ
อย่างตอนนี้ถือว่างบเริ่มบานปลายหรือยัง
งบเริ่มบานปลายไปเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเอาแค่เจาะน้ำดีกว่า
ขุดเจาะบ่อบาดาลที่เนี่ย
บ่อบาดาลนี่หลายรอบมาก
หลายรอบมากแล้วก็บานปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันปลายแล้ว
วางคร่าวๆไว้ก็น่าไม่แน่ใจนะคะ
ใช่ครับอย่างที่บอกว่าก็ มันคงตัวเลขคงไม่เกี่ยวหรอกครับตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราอยากปลูกให้เรามีความสุข
ใช่ แต่ว่าเราเองเราก็อยากทำให้มันไม่ได้หรูหราอะไรมากอาจจะเป็น
ให้เราน่าอยู่ใช่ไม่ได้อยู่หรามากเรียบ
สไตล์ modern เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบ้านเรามันเป็นแนวหินแนวภูเขาก็อาจจะทำอะไรที่มันแบบว่าเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศที่บ้านเรา
ๆ
พอเริ่มวางแผนมีบ้านแสดงว่าแผนแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็เริ่มคิดกันแล้ว
คิดไหมคะ
ครับ <laughs> ครับ ครับผมก็อย่างที่บอกเราก็เป็นผู้ชายนะครับเราก็ต้องมีความรับผิดชอบก็ต้องวางรากฐานให้ตัวเองให้ดีที่สุดก็ตอนนี้ก็ตั้งใจทำงานแล้วก็สร้างบ้านให้เสร็จเพราะว่าอย่างที่บอกบ้านเนี่ยเรามีหลายโซนมากมีทั้งภูเขามีทั้ง
บ้านหลังเล็กหลังใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่าครอบครัวยุ้ยเป็นครอบครัวใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะต้องปลูกเผื่อครอบครัวด้วย
หลังเยใช่หลังเล็กหลังใหญ่
ค่ะก็อย่างที่ทั้งคู่เขาบอกนะคะว่าก็มาเรียกว่ามาเลี้ยงอาหารเด็กๆเนี่ยที่มูลนิธิเนี่ยบ่อยแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเป็นวันเกิดพี่ทันแล้วจะเปลี่ยนไปบ้านพักคนชราบ้างค่ะส่วนวันเกิดเนี่ยพี่ทันก็มีกระเป๋าให้
ครับ ครับ นี่ไง
นักข่าวก็เลยถามว่าแบรนด์เนมหรือเปล่าพี่ยุ้ยบอกว่าป้าดาป้าดา
โอ้โหไม่รู้ว่าน่าจะหลายหลักอยู่นะสำหรับป้าดานะ
เขาก็เลยถามต่อว่าพี่ยุ้ยของเราเนี่ย request เองหรือว่าพี่ทันตั้งใจซื้อให้พี่ยุ้ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นของที่เราอยากได้แต่ว่าพี่ทันซื้อให้เนี่ยมันมีคุณค่าทางใจมากกว่าค่ะ
ครับ นี่คือจริงๆแล้วเถอะไม่ต้องเป็นยี่ห้ออะไรเถอะคนที่เรารั่กซื้อให้นะโอ้โหมันสุดยอดแล้วรอติดตามกันสำหรับคู่รักคู่นี้คุณทันและก็คุณยุ้ยนั่นเองนะครับ
ใช ค่ะ ค่ะ
มากันอีกหนึ่งข่าวแล้วกันสำหรับข่าวของคุณแดงสุรางเปรมปรีฮะที่ได้บอกกันไปตั้งแต่เบรกแรกครับว่ามีข่าวว่าจะดึงลูกรักลูกหม้อของตัวเองฮะจากทางช่อง7สีเนี่ยเพื่อที่จะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้ำใช่ไหมคะ
คุณอ้ำคุณนุ่นวรนุช
ขวัญอุสามณีนุ่นวรนุชแพนเค้กเขมนิจ
ครับ ครับนะฮะจริงๆแล้วเขาบอกจริงๆแล้วนะฮะเรื่องของตัวเองเนี่ยยังจะไม่รอดอยู่แล้วนะฮะเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้คุยกันหรอกค่ะนะเพราะอย่างที่รู้กันคุณแดงเนี่ยเพิ่งย้ายค่ายไปอยู่ช่อง3ซึ่งเขาก็ต้องเรียกได้ว่าเหมือนกำลังปรับตัวอยู่กำลังทำอะไรให้มันค่อนข้างที่จะลงตัวก็เลยว่าเรื่องโอ้โหมันเป็นเรื่องของข้างนอกและที่สำคัญพวกที่พูดมาเนี่ยสัญญายังไม่หมดสักคนเลย
ค่ะ ค่ะ เขาจะไปหรือไม่ไปก็ไม่เป็นสิทธิส่วนตัวของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับดาราแต่ละคนค่ะ
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้คุณแดงบอกว่าตอนนี้ขอเอาแค่เรื่องของตัวเองให้มันดีก่อนให้มันรากฐานมั่นคงก่อนถ้าน้องๆตามมา
แล้วเดี๋ยวก็เรื่องของคนอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
ถูกต้องนะฮะรวมไปถึงข่าวของคุณณวัฒน์ฮะที่มีข่าวว่าเป็นอดีตผู้จัดการประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์นะฮะได้ย้าย
ค่ะ
เรียกว่าไปหันเปิดเวทีประกวดนางงามที่ช่อง7สีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต้องรอดูกันว่าออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็เรื่องนี้คุณแดงบอกว่าจริงๆแล้วขอไม่พูดพิงขอไม่พูดพาดพิงแล้วกันนะครับขอไม่ตอบเพราะว่าแต่ละเวทีก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละตนของแต่ละคนนะก็แล้วแต่เด็กละกันอยากที่จะประกวดเวทีไหนก็ตามสบายคุณแดงไม่ซีเรียสอย่างไรนะครับมากันอีกหนึ่งข่าวแล้วกันข่าวของคุณวิววรรณรสนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ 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 ใช่
ในเรื่องของวาเลนไทน์
ก็เป็นข่าวจากเว็บไซต์รักดาราค่ะเขาก็บอกว่าวิวแตกหักหมากเลิกส่งตั๊กแตนทอดให้ด้านฝ่ายชายโพสต์ Happy fucking Valentine หลังจากที่เราหลายๆคนรู้ว่าหลังจากที่หมากปริญเนี่ยเคยออกมาประกาศว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกสาววิววรรณรสแต่ไม่ทันไรก็มีข่าวขึ้นคอนโดหนุ่มโตโน่ซะแล้วแต่ทันใดนั้นหนุ่มสนยุคไพศาลก็ไม่เห็นซะอีก
<laughs> ครับ ครับ เออ เออ
เลยเกิดเรื่องทะเลาะกันถึงแม้วิวจะออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงแต่ท่าทางหมากเนี่ยจะไม่เคลียร์เพราะล่าสุดในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้นะคะ
ครับ เออ ครับ
หมากเนี่ยโพสต์รูปเสื้อยืดสีขาวสกรีนข้อความว่า Happy fucking Valentine
โอ้โห
เหมือนจะประชดวิวนอกจากนั้นแล้วก็ยังพูดว่าตั๊กแตนน่ะซื้อกินเองก็ได้
เออ
งานนี้สาววิวก็เลยเล่าว่าไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไม่มีเรื่องตัดขาดอะไรกันอยู่แล้วก็คุยกันน้อยลงเพราะต่างคนต่างทำงานแต่ส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนด้วยกันอยู่แล้วไม่อยากให้โฟกัสเรื่องนี้เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างทำงานอยากให้คนดูเราในทางดีๆ
อืม อ่ะ ครับ
แต่ก็มีข่าวออกมาว่าเราสองคนเนี่ยเลิกกันแล้วนะเขาก็บอกว่าที่บอกว่าเลิกกันเนี่ยไม่มีเพราะว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลิกกันไม่ได้เลิกคบกันยังไงก็เป็นเพื่อนกันเรื่องลดสถานะก็ไม่มีค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หมากเนี่ยเขาได้พูดว่าซื้อตั๊กแตนกินเองก็ได้สาววิวว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าหนูไม่ใช่คนส่งตั๊กแตนนะคะก็เป็นแค่มีโอกาสส่งให้ไปแต่เราไม่ใช่คนส่งตั๊กแตนตลอดไปค่ะ
<laughs> เออ เออ
ส่วนเรื่องโพสต์รูปเสื้อที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกสาววิวบอกว่า
เออยังไงยังไง ยังไง
เป็นเรื่องทำงานหรือเปล่าคงไม่เกี่ยวกับหนูค่ะนอกจากคุยกับหนุ่มหมากแล้วเนี่ยมีคุยกับใครอีกไหมสาววิวบอกว่าไม่เลยค่ะตอนนี้เป็นข่าวกับคนนี้อยู่เราก็เลยไม่ยุ่งกับใครค่ะ
อืม เอออ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะไปเจองานเจอคุณหมากปริญนะฮะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์มาให้ดูแล้วกันว่าไอ้
ค่ะ
Happy Fucking Valentine เนี่ยมันคืออะไรนะฮะแล้วก็ไอ้ซื้อตั๊กแตนเนี่ยมันยังไงกันแน่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
น่าจะได้ชมกันถ้าคุณหมากเขาตอบนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไปปิดท้ายกับบทสัมภาษณ์คุณอาร์มชิงช้าสวรรค์
ที่เมื่อวานนี้เขาได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่รายการเราด้วย
ถูกต้องนะครับ
ที่ออฟฟิศของเรานี่เอง
ใช่ครับ
เราก็ขออัปเดตผลงานของเขาสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยมีผลงานอะไรให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็มีอัลบั้มใหม่แล้วนะครับเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของอาร์มนะครับกับอัลบั้มที่มีชื่อว่าฝากใจไว้กับเธอนะครับผมซึ่งในอัลบั้มของอาร์มนะครับอัลบั้มนี้จะมีทั้งบทเพลงใหม่แล้วก็บทเพลงเก่าๆเป็นบทเพลงอมตะที่อาร์มนำกลับมาร้องใหม่แล้วก็ทำดนตรีใหม่ในสไตล์ของอาร์มเองครับ
ครับแนวเพลงล่ะครับ
แนวเพลงก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับมีทั้งเพลงช้ามีทั้งเพลงเร็วนะครับเป็นเพลงหวานๆก็มีครับ
อืม อืมทำไมถึงคิดที่จะนำเพลงเก่ากลับมาทำใหม่ในสไตล์ของอาร์มครับ
ซึ่งเพลงเก่าๆที่อาร์มนำกลับมาร้องใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทเพลงของคุณครูสอนคีรีศรีประจวบนะครับต้องบอกว่าอาร์มก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งเก่าๆอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็เลยอยากจะนำบทเพลงลูกทุ่งเก่าๆเนี่ยนำกลับมาร้องใหม่แล้วก็ อยากจะสืบสานบทเพลงเก่าๆให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปครับสำหรับเนื้อหาของเพลงคนมีเวรนะครับเนื้อหาเพลงนี้จะบอกถึง คนที่หนุ่มคนหนึ่งครับที่สาวไม่รัก
อืม
ก็คือเรียกตัวเองแบบว่า
เหมือนคนมีเวรมีกรรม
คนมีเวรมีกรรมครับผม
ก็ซิงเกิลจะได้ฟังกันปลายเดือนนี้
ใช่ครับตอนนี้ซิงเกิลปล่อยแล้วครับใช่
ไปแล้วอ่ะเพลงที่ปล่อยมาชื่อเพลงว่า
ฝากใจไว้กับเธอสาวอุตรดิตถ์
อืม
เจ้าสิดอนกอดไผ่คนมีเวรครับผม
อ่ะ เออ
สำหรับอัลบั้มนี้นะครับอัลบั้มฝากใจไว้กับเธอนะครับจะวางแผง สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
ก็ใครสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มอาร์มชิงช้าสวรรค์ก็ต้องรอติดตามผลงานไปเรียกว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียว
อืม ครับ ถูกต้องเขาบอกเร็วๆนี้รับรองว่ามีเพลงใหม่ออกมาให้ฟังอย่างแน่นอนสำหรับน้องอาร์มน่ารักมากเป็นคนที่เสียงเพราะด้วยแล้วก็นิสัยดีเจอกันทีกี่ทีก็นิสัยดีมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ฮะหมดเวลาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับเหมือนเดิมครับติชมรายการกันได้นะฮะก็ไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ